ค่ะ และอำเภอหางดงนะ
มองกล้องนะคะ หนึ่ง สอง
ไม่ว่าจะเป็นผ้า ซิ่นตีนจกจากอำเภอแม่สำคัญ ไทย ซึ่ง รับ ในกระทั่งของตำแหน่งข้าราชการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารในระดับจังหวัด ซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นสุภาพสตรี อำเภอต่างๆ ของเชียงใหม่เรา 25 อำเภอก็มีนายอำเภอเป็นสุภาพสตรีถึง 4 ท่านนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้จึงเป็นวันสำคัญยิ่ง ซึ่งเรากำหนดจัดวันที่ 6 สิงหาคมในภาคเช้านี้ หลังจากนั้นในเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ เราจะไปยัง บริเวณด้านฝั่งขวามือ ถ้าเราหันหน้าเข้าบริเวณศาลากลาง ตรงนั้นจะเป็นการแสดงเดินแบบต่างๆ หรือนะครับ ในส่วนของกิจกรรมต่างๆ ที่เราจะได้ร่วมแสดงพลังสตรีของจังหวัดเชียงใหม่เรา เข้ามาสู่บริเวณศูนย์แรก ตรงที่คณะช่างฟ้อนได้ตั้งแถวอยู่นี้ มีพระบรมฉายาลักษณ์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
นั่งประจำเก้าอี้ครับ ลำดับ อันงดงาม บทบาทสตรีอันเข้มแข็งของจังหวัดเชียงใหม่ของทุกปีนั้นเป็นวันสตรีไทย โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็คือสมเด็จพระพันปีหลวงได้โปรดพระราชทานไว้ตั้งแต่ปี 2546 นะครับ และที่ส่วนกลางนั้นวันที่ 1 สิงหาคม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชขอบคุณช่างภาพผู้เดินแบบนะครับศิลป์ผ้าถิ่น
จะได้นั่งประจำจุดณกิจกรรมการเดินแบบนี้นะเจ้าก็คือคุณรินมหาสกุลนะเจ้าจะเป็นพิธีกรในช่วงของการเดินแบบ พัฒนาการจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวต้อนรับหลังผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่จะได้โดยคุณศรีพันธ์ เขียวทอง หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดเชียงใหม่ จะได้กล่าวรายงานต่อท่านประธาน
คุณยุพามหาวันค่ะ ชุดที่เดินแบบชุดฟ้อนของประยุกต์ค่ะ วรี และลายดอกรักราชกัญญา ผลิตค่ะ ชุดผ้าไทยประยุกต์ ผลิตภัณฑ์ทองม้วน ผ้าพื้นเมืองสตรี สินค้าจากสตรีตำบลออนกลาง
ครับ ส่วนของอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ เป็นคุณดารากรครับ
ลายดอกด้วยครามหนุ่มคู่ฟ้าวชิราภรณ์ เป็นการนำลายผ้าพระราชทาน มาผสมกับลายจกล้านนา หงส์สัตว์มงคลชั้นสูงตามคติความเชื่อของชาวล้านนา
เป็นลายนกยูงนะครับ
ผลิตภัณฑ์ไส้อั่วแคบหมูที่ทำมาจากหมูดำและน้ำพริกตาแดง
ครับ จากอำเภอดอยสะเก็ดนะครับ ใยกัญชงทอมือ มีการแต่งกายของผู้คนในสังคมปัจจุบันอำเภอดอยสะเก็ด ผลิตภัณฑ์เป็นกระเป๋าถือทำมือ
ชุดและเครื่องประดับจะประดับด้วยเงินแท้ ผลิตภัณฑ์กระเป๋าไม้ไผ่
อำเภอพร้าว คุณนิตยา รุ่งเรือง ชุดผ้าฝ้ายพื้นเมืองผสมผ้าชนเผ่าประยุกต์ ของอำเภอพร้าว หลากหลายของชาติพันธุ์ของประชาชน ผลิตภัณฑ์คือ อำเภอ
ข้าวเงี้ยวแก้วบัวหลง โดยการนำผ้าปักของชนเผ่า ตกแต่งกับผ้าทอของคนพื้นเมืองเข้าด้วยกัน
อำเภอหางดง ชุดเดินแบบเฉิดฉายด้วยชุดม้ง
ไพจิตร กุญชร ชุด Spirit of อำพัน แรงบันดาลใจในการนำผ้าย้อมครามออกแบบให้เป็นลายเส้นสองชิ้นประกอบด้วยเสื้อและกระเป๋าที่เดินแบบชุดผ้าทอ คุณกรวิภา วัดวันสิริไมตรี ชุดไทลื้องานทอมือ และการใช้ลวดลายผ้าที่สวยงามในช่างทอผ้า ของกลุ่มทอผ้าบ้านไหมหมอกจ๋าม ตำบลท่า ผลิตภัณฑ์จากชนเผ่า
นิยมสวมใส่ในงานมงคลต่างๆ
ชุดผ้าไทยล้านนาประยุกต์ แสดงถึงอัตลักษณ์ชาวไทย ส่วนใหญ่เป็นคนพื้นเมืองที่ทันสมัย สามารถปรับตัวได้กับยุคสมัยใหม่ ผลิตภัณฑ์มันทอด
อำเภอชาวลัวะ มีความเรียบ
ผ้าทอกะเหรี่ยงย้อมสีธรรมชาติ และถักทอลวดลายโบราณ มีเอกลักษณ์ที่แสดงถึงตัวตนทอกะเหรี่ยงย้อม
ผลิตภัณฑ์ที่นำมา งานติ๊บ เตปิน คุณเจษฎากร พินโยธิสารศรี
คณะวิทยาการจัดการ ภาควิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
ส่วนชุดเป็นสิ่งจากการตัดเย็บเสื้อผ้า Zero Waste มาตัดเย็บเป็นผืนผ้า
ใส่ให้สนุกจากสตรีเชียงใหม่ 25 อำเภอ ซึ่งลำดับต่อไปจะเป็นการเข้าสู่พิธีการเราทั้งสองคน
ษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านวีรพงศ์ฤทธิ์รอด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด นางนิพรัตน์วรรณคำนะคะ พัฒนาการจังหวัดเชียงใหม่ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากท่าน รัฐมนตรีที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านรองผู้ว่าพลังสตรีเชียงใหม่ อนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน ปีพ.ศ. 2559 สำหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ และเสริมสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจให้แก่กลุ่มสตรี และองค์กรเครือข่ายสตรี บทบาทและพัฒนาไทยมีศักยภาพ และมีโอกาสได้แสดงออกถึงบทบาทที่ทัดเทียมกับสตรีในประเทศอื่นๆทั่วโลก ทั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่มีสตรีที่เป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทบุคคลธรรมดาจำนวน 483,220 คน วันสตรีไทยซึ่งตรงกับวันที่ 1 สิงหาคมของทุกปี หน่วยงานและองค์กรต่างๆ
หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนก่อนนะคะ เพื่อเปิดงานวันสตรีไทยจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ค่ะ
ท่านวีรพงศ์ฤทธิ์รอด ท่านผู้ทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จังหวัดเชียงใหม่ ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน 67 ภายใต้แนวคิดรวมอนุรักษ์ศิลป์ 2546 ได้พระราชทานในวันที่ 1 สิงหาคม 17 คณะทำงาน นี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดรวมพลังสตรี ประกอบด้วยในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 รวมจำนวน 510 ราย 2. การเดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุก และแสดงผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน 25 อำเภอ 3. การมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่ผู้นำสตรีสนับสนุนกิจกรรม พัฒนาดีเด่นวนาเทคนิคการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ร่วมงานในวันนี้ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน คณะการบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เทศบาลเมืองแม่โจ้ เทศบาลตำบลดอนแก้ว ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อทุกกลุ่มองค์กร ซึ่งได้รับความสนับสนุนเป็นอย่างสตรีเชียงใหม่ อนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน และมอบโล่ประกาศเกียรติคุณตามลำดับ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ท่านพัฒนาการจังหวัด ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านนายกสมาคมสตรีนะครับ แล้วก็ท่านผู้แทนนะครับ ท่านประธานแม่บ้านมหาดไทย รวมถึงสตรี แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับออกท่านหัวหน้าส่วนวันที่ติดภารกิจที่กรุงเทพมหานครนะครับ มอบให้ผมวีรพงศ์ ฤทธิ์รอดครับรองผู้ว่าการจังหวัดปฏิบัติหน้าที่แทน ต้องได้จนถึงปัจจุบัน สตรีถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญยิ่งนะครับ ในการขับเคลื่อนในการดูแลทั้งครอบครัว ในการทั้งขับเคลื่อนงานขับเคลื่อนประเทศ แล้วก็หนุนนำเป็นบุคคลที่จะนำมาซึ่งความร่มเย็นความสุขใจของบ้านของครอบครัว แล้วก็ของประเทศชาตินะครับ วันนี้พวกเราได้เห็นแล้วครับตั้งแต่เช้าตั้งแต่การจัดงานที่ผ่านมาเนี่ยได้เห็นถึงพลังของกลุ่มสตรีที่ได้ของสตรีเชียงใหม่ที่ได้ร่วมกายร่วมใจกันจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ รวมถึงเรื่องการตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่การถวายราชสักการะที่มีการฟ้อนในการเอาความงามของศิลปวัฒนธรรมของชาวเชียงใหม่ได้มาแสดงเพื่อถวายเป็นเครื่องราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นี้นะครับ ช่วยครอบครัวในการที่จะขับเคลื่อนแล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวมาหนุนนำในการที่จะเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูบุตรธิดาเลี้ยงดูลูกหลานเพื่อให้ได้เติบใหญ่แล้วก็เป็นบุคคลที่มีความสำคัญของสังคมต่อไป ต้องในนามของจังหวัดเชียงใหม่ ต้องขอขอบคุณนะครับในพลังของสตรีเชียงใหม่ที่ร่วมกันสร้างสรรค์งาน แล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้สตรีทุกท่านนะครับในทุกๆวัยนะครับรวมถึงวัยที่เป็นวัยผู้สูงวัยที่มีประสบการณ์ที่เป็นแนะนำให้กับคนรุ่นหลัง เป็นกำลังใจให้กับน้องๆเยาวชน แล้วก็สืบสานงานเพื่อจะประสานความชาวประเทศไทยแล้วก็ชาวโลกได้รู้ถึงความสามารถของเรานะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทางคณะทำงาน
มอบผลิตภัณฑ์ เราจะนับถอยหลังนะคะ พร้อมกันเพื่อที่จะยิงเปิดชูดค่ะ เอาแล้วนะคะ พร้อมแล้วนะคะ 3 2 1 ค่ะ และนี่คือ 2567 ภายใต้แนวคิดรวมพลังเชียงใหม่อนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินค่ะ นี่คือพลังของสตรีเชียงใหม่ ที่เราได้ร่วมกันอนุ ของที่ระลึกนี้นะคะ เป็นเสื้อจากอำเภอแม่แจ่มค่ะ สวยงามนะคะ นี่คือภาพเซตแรกกลุ่มงานและพัฒนาการอำเภอทุกอำเภอค่ะเจ้าหน้าที่เรียนเชิญนะคะผู้อำนวยการกลุ่มงานและพร้อมแล้วนะคะสำหรับช่างภาพ สู่นะคะ พิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณผู้นำอำเภอแล้วก็หลังจากนี้ค่ะ สันป่าตอง ดอยหล่อ สันทราย สันกำแพง หางดง ขอเสียงปรบมือค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ คุณธัญรัตน์สเกตค่ะ จากอำเภอสันทรายค่ะ เรียนเชิญคุณยุ ค่ะ ท่านที่ได้รับโล่แล้วนะคะ เรียนเชิญคุณ สำหรับ ลิมคำมาโปธาค่ะ จากอำเภอสะเมิงในลำดับต่อไปค่ะ คุณเซียวนะคะ ค่ะนี่คือคุณอุบลนภาเก่งการกิจ คุณ แสงค่ะ พรมวลจันทร์จากอำเภอกัลยาณิวัฒน์ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณนะคะที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่มีความสวยงามนะคะในการฟ้อนในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เป็นก็ไม่ย่อท้อนะคะ ฝนจะตกแดดจะออกเราก็มารวมพลังกันทุกครั้งที่มีกิจกรรมของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ต้องขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยในวันนี้นะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ แล้วก็จะได้เรียนเชิญนะคะ ท่านของ 25 อำเภอค่ะแดดออกแล้วนะพอดีเลยสำหรับการเดินชม บุญเทศกาลต่าง
วันสตรีไทยนะครับ วันที่ 1 สิงหาคมนะครับ ในนามของจังหวัดเชียงใหม่ เราก็ได้จัดงานขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการเชิดชูนะครับเดี๋ยวพี่ปั๊ม เป็นวันสตรีไทยนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้จัดงานสตรีไทยขึ้นนะครับ เพื่อเชิดชูนะครับ พลังของสตรีชาวจังหวัดเชียงใหม่ที่ร่วมกันในการขับเคลื่อนงานนะครับ เพราะว่าวันนี้สตรีไทยเนี่ยมีบทบาทมากนะครับ โดยเฉพาะสตรีเชียงใหม่เนี่ยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะการเป็นบทบาทของการเป็นแม่บทบาทของการเป็นภรรยา วันนี้สตรีไทยเนี่ยนะครับได้ก้าวขึ้นมานะครับทัดเทียมกับ ผู้ชายนะครับในการทำงานไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ในการดูแลครอบครัว หรือแม้แต่การทำงานเพื่อสังคมจะเห็นได้จาก วันนี้เนี่ย แม้แต่ผู้นำนะครับของเราเองเนี่ยนะครับก็มีสตรีขึ้นมาในหลากหลายระดับทั้งในระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งในส่วนราชการเนี่ย สตรีเนี่ยขึ้นมาและก็ที่สำคัญเนี่ยอย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นครับว่าสตรีเนี่ย ได้เข้ามาเป็นผู้ที่ดูแลขับเคลื่อนงานนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของบทบาทใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีความเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ ก็คือเป็นผู้นำในการที่จะดูแลและหาเลี้ยงครอบครัว โดยการนำเอาสิ่งที่ตัวเองมีความสามารถในเรื่องของการทำงานในเชิงหัตถศิลป์เนี่ยหรือการเชิงศิลปะเนี่ยเข้ามา เพิ่มมูลค่าเพื่อสร้างขึ้นมาเป็นสินค้า แล้วก็นำมาสู่เรื่องของการหารายได้เข้ามาเลี้ยงดูแล้วก็ดูแลครอบครัว ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชม แล้วก็ในนามของจังหวัดเชียงใหม่ต้องขอบคุณสตรีนะครับ ชาวจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้ร่วมกันในการจัดงานครั้งนี้ แล้วก็ร่วมกันในการที่จะขับเคลื่อนสร้างบทบาทสร้างพลัง แล้วก็นำ ความเป็นสตรีให้เป็นที่ยอมรับแล้วก็ได้รับการเชิดชูทั้งในระดับ หมู่บ้านชุมชน ครอบครัว แล้วก็รวมถึงระดับประเทศด้วยครับ
จังหวัดเชียงใหม่ ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการท่านวีรพงศ์ ฤทธิ์รอด เพราะว่าได้มาเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ วันสตรีไทยวันที่ 1 สิงหาเป็นวันที่สตรีชาวโลก ที่ได้รับรู้ว่าเราเป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะ นี้จังหวัดเชียงใหม่ก็นำสตรีทั้ง 1,000 คนนะคะที่มาในงานฟ้อนได้ที่ประมาณ110 510 คน แล้วก็จาก25 อำเภอ
ครับผม
ในนามประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดเชียงใหม่ต้องขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ที่ได้ รับเกียรติมาเป็นประธานให้ สนับสนุนทุกอย่างของสตรีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ